ถ้าคุณมีสามสิ่งนี้ผมบอกเลยว่าคุณสะสมพระได้แบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้พบกับผมโทนบางแคนะครับ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยผมมาทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่ามีหลายๆท่านถามผมเข้ามาว่าพี่โทนครับผมอยากพระได้พระรุ่นนี้เช่ายังไงเก็บพระแบบไหนทำให้มีกำไรผมอยากลงทุนนู่นนี่นั่นสารพัดสารเพนะครับอ่าเวลาผมไลฟ์สดเนี่ยจะมีคำถามเหล่านี้เข้ามาในคอมเมนต์นะครับผมบอกตรงผมตอบไม่ได้เลย ตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผมต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกว่าการจะสะสมพระหรือคนที่จะเข้ามาอยู่ในวงการพระหรือจะมาเล่นพระหรืออยากสะสมพระเนี่ย สิ่งแรกนะผมบอกเลยว่า มันตอบไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่ามันมีคำแนะนำใช้คำว่าแนะนำแล้วกัน ผมให้สักสักสามสิ่งยกตัวอย่างง่ายๆเลยสามสิ่ง สิ่งแรกเนี่ยถ้าคุณจะเข้ามาวงการพระหรือว่าจะมาสะสมพระ สิ่งแรกที่คุณต้องมีเลยนะครับ ต้องมีอะไรรู้ไหมครับต้องมีความรู้ก่อน ความรู้เอามาจากไหนครับคุณต้องศึกษาก่อนว่าคุณจะจะเช่าพระอะไร จะสะสมพระอะไรสมมติว่าคุณชอบ หลวงพ่อปานอ่ะหลวงพ่อปานเนี่ยมีกี่พิมพ์มีกี่เนื้อ มีกี่รุ่นมีแบบไหนมีเล่นไม่เล่นนะครับศึกษาข้อมูลก่อนคือสิ่งสำคัญนะคือข้อมูลเลยอย่างที่หนึ่งนะครับพอศึกษาข้อมูลแล้วนะครับก็ต้องมาดูว่า มีบัตเจ็ตเท่าไหร่ ก็คือคุณคุณมีเงินเท่าไหร่หรือว่าคุณมีมีกำลังที่จะเช่าเนี่ยเท่าไหร่ในสภาพไหน อ่าหลวงพ่อปานเนี่ยต้องบอกก่อนมีตั้งแต่หลักหมื่นต้นๆนะครับที่พระไม่สวยนะจนไปถึงหลัก หลายๆหมื่นหลักแสนหลักล้านมาแล้วแต่พิมพ์ทรงนะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายหลายหลายเวอร์ชันให้คุณเล่นเลยนะครับนี่คือสิ่งที่สองที่คุณต้องมีคือ budget นะครับและสิ่งที่สามครับสำคัญมากคุณต้องหาก่อนคุณต้องรู้ก่อนว่าพระที่คุณกำลังจะเช่าเนี่ย จะเช่ากับใคร นึกภาพไหมครับคือเราจะไปซี้ซั้วเช่ากับทุกคนไม่ได้เราจะไปถามคนนั้นเราจะไปเช่าคนนี้คนนั้นไม่ได้คุณต้องรู้ก่อนว่าคนคนนี้เขามีความรู้ ในการในการดูพระรุ่นนี้ไหมเขามีของแบบนี้ไหมและนะครับและนะครับที่สำคัญเขามีความรับผิดชอบไหมอ่าอันนี้สำคัญที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าพระองค์นั้นเช่ามาแล้วเกิดมีปัญหาอ่ะอย่างที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างไปว่าหลวงพ่อปานถ้าเกิดพระไม่ตรงแบบที่เราต้องการสภาพไม่ตรงนะครับอ่ามีอุดมีซ่อมมีศัลยกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจากที่พระหนึ่งหมื่นเนี่ยมันจะเหลือหลักพันหรือไม่กี่พันเลยนะอ่ะสมมุติว่าตอนนี้กำลังอ่าอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้หลวงพ่อเกษมกำลัง fever หลวงพ่อเกษมกำลังมาแบบเนี่ยคุณต้องศึกษาก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีข้อมูลก็คือตามกลุ่ม นะครับอย่างเช่นกลุ่มพระหลวงพ่อเกษมกลุ่มนู่นนี่นั่นเขามีกลุ่มใน Facebook เขามีหนังสือ ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับแล้วก็ดูว่าอย่างถ้าหลวงพ่อเกษมก็จะมีเลเวลหลักร้อยก็มีหลักพันต้นก็มีหลักหมื่นก็มีหลักแสนก็มีหลักล้านก็มีมันอยู่ที่ budget คุณมีเท่าไหร่นะครับและสิ่งสุดท้ายเลยอ่ะคุณก็ไปดูว่าใครที่เป็นสายตรงของพ่อเกษมที่เขามีการซื้อการขายที่เขาเป็นแบบสายตรงอ่ะแล้วเขามีความรับผิดชอบอันนั้นคุณต้องสำคัญที่สุดสามอย่างที่คุณจะต้องมีถ้าคุณจะเข้ามาสะสมพระไม่ว่าพระอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องมีเลยคือหนึ่ง คุณต้องมีข้อมูลที่ดีที่คุณจะไปสะสมพระองค์นั้นๆ ข้อสองคุณจะต้องมีเรื่องของกำลังในการเช่าหาหรือเช่าที่จะมาสะสม ว่ากำลังเรามีเท่าไหร่อ่าสภาพพระความสวยแค่นี้แบบอย่างนี้และเรื่องที่สามคือคุณต้องหาคนที่คุณเชื่อถือได้ว่าเขาจะรับผิดชอบคุณได้ถ้าพระองค์นั้นเกิดปัญหานะครับถ้าคุณมีสามสิ่งนี้ผมบอกเลยว่าคุณสะสมพระได้แบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ก็เรื่องราวของการ แนะนำนะครับก็ประมาณเท่านี้นะครับก็ถ้าใครอยากติดตามคลิปดีๆอยากให้ผมทำคลิปดีๆอะไรก็ใส่ไว้ในคอมเมนต์ใต้นี้นะครับไม่ว่าจะทาง Facebook ก็ดีทาง YouTube ก็ดีนะครับใส่ไว้ในทุกช่องทางส่งคอมเมนต์มานะครับว่าอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนประเภทไหนคลิปแนวไหนที่คุณอยากเสพมันคุณอยากรู้อยากศึกษาผมจะกลับมาทำคลิปผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆให้เพื่อนๆได้ฟังขอแค่กำลังใจและคอมเมนต์ที่คุณอยากรู้ผมจะทำฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมโทนบางแคต้องไปก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line at sign โทนแปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์สอง หนึ่งเก้าห้า เก้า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 